ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม แม่นผู้ใดเนาะอยู่กลางหนองพุ่น เดี๋ยวมาย้ายรอบครับผม มาเฮ็ดรอบใหม่เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี่ปลาบ่เข้าโดนแล้ว แม่นคนยกคือปลาเข้าพี่น้อง หลังนี้นะครับผมบ่เข้าโดนเตอเบิ่งว่า นี่ต้องห้อยเขามาหรือมาหยัง ผมก็เลยว่าสิย้ายแล้วปลาบ่เข้า เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ปลาเข้าหรือยังเข้า เอาก่อนโอ้โหโอ้โหปลาเข้าพี่น้องโอ้โห จักตัวล่ะ ปิดน้ำผมไว้น้ำโผล่ใส่ไว้ มันบ่เข้านะ ผมก็เลยมาย้ายใหม่บัดนี้เอ้า เข้าพี่น้องอากาศมันเป็นจั่งใดมื้อนี้ แป๊บหนึ่งนะครับผม เอาพี่น้อง รุ่นน้ำกันครับผม โอ้โหหนึ่งหนึ่งตัว ตัวงามอยู่จักตัว โอ้รุ่นทาทาพอได้ตื่มกันอยู่พี่น้อง อืมอ้าว ตัวละตัว <laughs> หมามาแล้วพี่น้อง โอเคเลยครับผม ตื่มกัน นี่หัวก็ลงมาเบิ่งไอ้หลังแรกครับผม เบิ่งอีกหลังหนึ่งหลังบ่เข้า ตื่มกันแล้วพี่น้อง หมานครับผม อ่ะมาแล้วแต้มแรก นี่ก็เป็นปลามองเขา อ่ะเดี๋ยวผมก็สิเอาปลาใส่ก่อนพี่น้องไปเบิ่งอีกก่อนสิได้ตื่มกันว่าพี่น้อง มันมามาแล้วล่ะครับประมาณสักเจ็ดขีดได้ตัวนี้โอเคครับผม